สวัสดีค่ะคุณจอม ค่ะพี่
ครับผม
มีคนสงสัยว่าจอมคือใครคะ ขอขอ
แขวนไหม
ใช่
เปิด speaker เปิด speaker เอาเอาเข้าใกล้ๆไมค์หน่อยแขก
คือแล้วพี่ไก่ก็จัดรายการอยู่พี่ไก่ก็เลยจะโทรมาหาจอมว่าจอมจบอะไรมาคะ ขอทราบการศึกษาคุณเป็นคนมีการศึกษาหรือเปล่าคะจอม
เพราะมีคนบอกว่าอยู่ดีๆคุณจอมเนี่ยมามามาทำงานตรงนี้ได้ยังไงเอออยู่ดีก็โผล่มาเป็นร่องเลขาธิการเลยอย่างเงี้ย
ใช ใช่เด็กเส้นหรือเปล่าคะจอม
ก็คิดว่าไม่นะครับผมจริงๆผมก็จบการศึกษาจากมหาลัยชื่อว่า Flagler College นะครับอยู่ที่เซนต์ออกัสตินฟลอริดา ปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็มาจบปริญญาโทที่ศศินทร์ที่จุฬานะครับผม concentration เรื่อง finance กับ marketing นะครับ ก็ระหว่างทางก็มีประสบการณ์ทำงานมาบ้างครับเคยฝึกงานอยู่ที่บริษัท Toyota Motor Sales ที่อเมริกาครับหลังจากที่จบปริญญาแล้วก็ ช่วงช่วงซัมเมอร์ระหว่างเรียนปริญญาโทก็ไปฝึกงานอยู่ที่บริษัท Colgate Palmolive แล้วก็หลังจากจบปริญญาโทก็ทำงานอยู่ที่บริษัท ไอ เอ็น จี ตอนนั้นอยู่ที่ Regional Office นะครับที่ฮ่องกง ไอ เอ็น จี Insurance Asia Pacific ดูด้าน Strategy Business Development คล้ายๆ Corporate Finance ครับดูเรื่อง Merger Acquisition ต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ ไอ เอ็น จี Life ที่ประเทศเกาหลีอันนี้ก็ไปดูเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม Call Center ไป set up ระบบ Call Center ที่บริษัทที่เกาหลีแล้วก็กลับมาที่ ไอ เอ็น จี ที่เมืองไทยนะครับ ทำด้าน Branding Communication หลังจากนั้นก็ได้ไปทำงานที่บริษัท Citibank ประเทศไทยเป็น Relationship Manager ทำ Local Commercial Bank เป็นคล้ายๆ อาร์ เอ็ม ของบริษัท เอ่อ เอสเอ็มอี
อืม
ในในมุมของ Citibank ก็คือรายได้ไม่เกิน ห้าพัน ล้านก็ดูพวก Cash Management เรื่อง Loan เรื่อง Financing เรื่องอะไรผมแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่ เอ ไอ เอ ประเทศไทยนั้นทำด้าน Business Development Manager ก็เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการพัฒนาระบบธุรกิจใหม่ๆ ไอตัวที่เรียกว่า ถ้าถ้าถ้าเคยเห็นของ เอ คือไอตัว Vitality ที่คนที่ออกกำลังกายสุขภาพดีแล้วสามารถได้ลดพรีเมียมได้เนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่บินไปเจรจากับประเทศต้นทางที่แอฟริกาแล้วก็มา set up ที่ประเทศไทย เราก็ออกมาทำงานที่บริษัทที่บ้านนะครับก็บังเอิญที่บ้านคุณพ่อเป็นเบือนเป็นลูกคนเดียวแล้วก็คุณพ่อก็อายุเยอะแล้วก็เลยกลับมาช่วยงานที่บ้านก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริหารของบริษัท Toyota สยามออโต้ซาลอนแล้วก็ระหว่างทางก็มีลงทุนบริษัทสตาร์ทอัพบ้างครับทำเรื่อง Future Food พวกอะไรผมแล้วก็ บังเอิญได้มีโอกาสเจอกับคุณหมอพรหมินทร์นะครับเพื่อนแนะนำเข้าไปก็ได้เข้าไปช่วยงานที่พรรคนะครับไปเตรียมข้อมูลวิชาการเรื่องนโยบายต่างๆเตรียมข้อมูลเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายงบประมาณอะไรเงี้ย เป็นเป็นทีมเขาเรียกอะไรเป็นทีมนโยบายทีมวิชาการอยู่เบื้องหลัง ก็ทีนี้ก็พอทำงานด้วยอยู่ที่พรรคก็ท่านก็ให้โอกาสเข้ามาทำงานในรัฐบาลตรงนี้ครับผม
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำ
อืม
Entertainment Complex ผมก็จริงๆอันแรกที่ที่ทำคือตัวพรบสมรสเท่าเทียมนะครับเพราะ ถ้าถ้าจำได้สมัยก่อนตอนช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย มันสมัยก่อนมันจะเป็นพรบคู่ชีวิตใช่ไหมครับเราก็ผมได้รับมอบหมายท่านนายกเศรษฐาให้ให้ไป
อืม
เอาไอ้ตัวพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้าครม.แล้วก็ผ่านเป็นกฎหมายมานะครับ ก็ทำอีกหลายอย่างก็มีช่วยร่างตัวพรบอากาศสะอาดพรบชาติพันธุ์ครับตอนอยู่ที่พรรค เสียงก็มีเตรียมเตรียมเรื่องทำข้อมูลเรื่อง negative income tax ซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็ รับลูกไปกำลังจะทำให้มันเป็นนโยบาย ก็ก่อนหน้านั้นก็ช่วย set up ไอ้ตัว Change Maker ด้วยที่พรรคเพื่อไทยมีการ recruit
อ่า
เด็กรุ่นใหม่เข้ามาก็ ในปัจจุบันตอนนี้นอกจาก Entertainment Complex ก็เป็นกรรมาธิการอยู่ตัวร่วมด้วยพรบอำนวยความสะดวกการให้บริการของภาครัฐด้วยครับไอตัว cash rebate ที่ บริษัทต่างชาติเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยแล้วได้ cash rebate ผมเป็นคนช่วย เรียบเรียงให้มันมีความ competitive มากขึ้นปรับให้มันสูงขึ้นแล้วล่าสุดนอกจาก ตัวนี้ก็มีพรบภาพยนตร์ซึ่งก็ผ่านครม.ไปแล้วซึ่งวันนั้นเคยเล่าให้พี่แขกฟังเร็วๆก็เป็นการเปลี่ยนจาก
ค่ะ
censorship มาเป็น self regulate แล้วก็ support micro cinema เลยฉันก็ทำมาสองสามอย่างครับไม่ได้เยอะมาก
<chuckles> ดี ดีมากเลยค่ะ จดไม่ทันเลยค่ะจอม ก็ชัดเจนเนาะว่ารัฐบาลน่ะไม่ได้ทำแต่พรบ Entertainment Complex อย่างที่พรรคฝ่ายค้านพยายามจะ พยายามจะสร้าง narrative แบบนั้นออกมา อืมก็ขอให้กำลังใจคุณ
อืม ครับ
ไม่ใช่
จอม ขอให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบพระคุณ
<laughs>
นิดนึงในฐานะคนที่ทำงานขอบคุณมากเลยครับพี่แขกครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ